สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อยคุณครูธนพรบุญประสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาค่ะ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะมาจัดการเรียนการสอนตามแนวทางการจัดการศึกษาทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นำโดยท่านผู้อำนวยการสมจิตรอดเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดผาสุกมณีจักรค่ะ การจัดการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษา ภาคเรียนที่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม กินอย่างไรให้แข็งแรง เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราก็จะมาสนุกกับการร้องเพลงอาหารหลักห้าหมู่กันดีกว่านะคะ ขอให้นักเรียนร้องตามเพลงเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโต เนื้อนมไข่ถั่วมาโค ช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมัน กินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรส มีทั้งหมดสารอาหาร และธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่น อาหารหลักที่เราคุณล้วนมีคุณกับร่างกาย อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโต เนื้อน มไข่ถั่วมาโค ช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมัน กินทุกวันเพิ่มพลัง ผักอร่อยมีพร้อมพรั่งแม้ดีจังได้วิตามิน อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย ผลไม้หลากหลายรส มีทั้งหมดสารอาหาร แร่ธาตุที่ต้องการรับประทานผลไม้ไทย ไขมันนั้นช่วยสร้างให้ทั่วร่างกายอบอุ่น อาหารหลักที่เราคุ้นล้วนมีคุณกับร่างกาย อาหารหลักมีห้าหมู่เด็กๆควรรู้ รับประทาน ไม่ให้ขาดสารอาหาร ความต้องการของร่างกาย
ค่ะเรามาเริ่มเนื้อหากันเลยดีกว่านะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามกินอย่างไรให้แข็งแรงค่ะ เรื่องอาหารหลักห้าหมู่ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราก็จะมารู้จุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดก่อนนะคะ ซึ่งมีสามข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งบอกประโยชน์และสารอาหารแต่ละหมู่ได้ สอง จัดประเภทอาหารหลักห้าหมู่ สาม เห็นความสำคัญของการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะค่ะ อาหารหลักห้าหมู่นะคะ อาหารหลักห้าหมู่คืออะไรคะ อาหารหลักห้าหมู่ก็คือสารอาหารที่สามารถดูดซึมและนำมาใช้ในกระบวนการทำงานของระบบต่างๆของร่างกาย การขับถ่าย และมีบทบาทสำคัญต่อการเจริญเติบโตพร้อมด้วยสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ โดยตามหลักโภชนาการก็สามารถแบ่งอาหารหลักห้าหมู่เป็นห้าประเภท เรียกว่าอาหารหลักห้าหมู่นั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้าง อาหารหลักห้าหมู่มีสารอาหารที่สำคัญต่อการทำงานของร่างกาย สามารถแบ่งออกได้เป็นห้าประเภท เป็นอาหารห้าหมู่ตามนี้เลยนะคะ อาหารหมู่แรกเลยนะคะ อาหารหมู่ที่หนึ่ง โปรตีน โปรตีนมีอาหารอะไรบ้างคะ ได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆ เช่นปลา หมู ไก่นะคะ แล้วก็มีไข่ ถั่วต่างๆ ถั่วลิสง ถั่วแดง นะคะ แล้วก็มีนมนะคะ นี่คืออาหารหมู่ที่หนึ่ง โปรตีนนั่นเองนะคะ แล้วอาหารหมู่ที่หนึ่ง โปรตีน มีประโยชน์อะไรบ้างคะ ประโยชน์ของโปรตีนนะคะ ก็ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สร้างกระดูกและกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายทำงานได้เป็นปกตินะคะ ค่ะ อาหารหมู่ที่สองนะคะ ก็คืออาหาร ประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ มีอะไรบ้างคะ อาหารหมู่ที่สองได้แก่ข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเห็นไหมคะภาพจะมีพวกแป้งก็ทำจากขนมปังนะคะ ข้าวต่างๆ ขนมหวานนะคะ ทุกชนิดเลยนะคะ ทำจากแป้ง ทำจากข้าว ทำจากเผือกมันนะคะ และที่สำคัญคือน้ำตาลนี่คืออาหารหมู่ที่สองนะคะ ค่ะ สำหรับอาหารหมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต ประโยชน์ของคาร์โบไฮเดรตมีอะไรบ้างคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายในด้านการให้พลังงาน ช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหว ทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ ค่ะ สำหรับอาหารต่อไปนะคะ หมู่ที่สาม แร่ธาตุต่างๆนะคะ อาหารหมู่ที่สามนะคะ มีอะไรบ้างคะ ก็ได้แก่ผักใบเขียวและพืชผักชนิดต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างเลย เขาเรียกว่าเป็นอาหารที่มีแร่ธาตุนะคะ เป็นหมู่ที่สามนะคะ ค่ะ สำหรับอาหารหมู่ที่สาม เกลือแร่ มีประโยชน์อะไรบ้างคะ ประโยชน์ของเกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆนะคะ ก็มีประโยชน์ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง มีความต้านทานโรค นั่นก็คือมีภูมิต้านทานโรคนั่นเองนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ตามปกติ โดยเฉพาะระบบขับถ่ายค่ะ ค่ะ สำหรับอาหารหมู่ที่สี่นะคะ ชื่อว่าวิตามิน อาหารหมู่ที่สี่วิตามินนะคะ มีอะไรบ้างคะ อาหารหมู่ที่สี่ได้แก่ผลไม้ต่างๆนะคะ ทุกชนิดเลยนะคะ เห็นไหมคะภาพ จะเห็นว่ามีผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ เป็นวิตามินนะคะ ค่ะสำหรับอาหารหมู่ที่สี่วิตามินนะคะ ประโยชน์ของวิตามินมีอะไรบ้างคะ ประโยชน์ของวิตามินนะคะ ช่วยให้อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานได้ตามปกติ ภายในร่างกายทำงานได้เป็นปกตินะคะ มีภูมิต้านทานโรคที่ดี ลำไส้และระบบขับถ่ายเนี่ยทำงานได้อย่างปกตินะคะ ค่ะอาหารหมู่สุดท้าย อาหารหมู่ที่ห้าไขมันนะคะ อาหารหมู่ที่ห้าได้แก่อะไรบ้างคะ ไขมันที่ได้จากพืชและสัตว์ เนย ชีสนะคะ ส่วนอาหารที่ได้จากพืชมีอะไรบ้างคะ เช่น น้ำมันงานะคะ น้ำมันพืชที่ได้จากพืชมีมากมาย น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันจากถั่วนะคะ ส่วนน้ำมันที่ได้จากสัตว์เนี่ยก็คือเนื้อหมูสัตว์นะคะ เนื้อหมูเนื้อไก่ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับอาหารหมู่ที่ห้าไขมันนะคะ ประโยชน์ของไขมันนะคะ สิ่งที่ได้นะคะช่วยให้พลังงาน ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่นวิตามิน A D E K นะคะ ค่ะนักเรียนคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารหลักห้าหมู่มาแล้วนะคะ คราวนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ดูวิดีโอเพิ่มเติมเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ เชิญชมได้ค่ะ
Indie Song Kids Channel.
นิทานเรื่องน้องไข่เจียวกินอาหารครบห้าหมู่ น้องไข่เจียวเป็นเด็กดี กินง่าย ไม่เลือกกิน น้องไข่เจียวกินได้ทั้งเนื้อ นม ไข่ ผัก เพราะคุณแม่บอกว่าถ้าอยากสุขภาพดีแข็งแรง ไม่มีโรคภัย จะต้องกินอาหารให้ครบหลักห้าหมู่ ซึ่งน้องไข่เจียวได้เรียนมาจากโรงเรียนแล้วรู้ว่าอาหารหลักห้าหมู่ประกอบด้วย อาหารหมู่ที่หนึ่ง โปรตีน คืออาหารประเภทเนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วต่างๆ ซึ่งอาหารประเภทนี้จะให้สารอาหารประเภทโปรตีนแก่ร่างกาย อาหารหมู่ที่สองคือ ข้าว น้ำตาล แป้ง มัน และเผือก ซึ่งอาหารประเภทนี้จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตแก่ร่างกาย อาหารหมู่ที่สาม คือผักต่างๆ ผักใบเขียว และผักทุกชนิด อาหารประเภทนี้จะให้วิตามินและเกลือแร่แก่ร่างกาย อาหารหมู่ที่สี่ คือวิตามินและผลไม้ ผลไม้เหล่านี้จะให้วิตามินและเกลือแร่ ซึ่งเป็นสารที่จะช่วยทำให้ร่างกายของคนเราแข็งแรง อาหารหมู่ที่ห้า คือไขมัน เช่น น้ำนมถั่วเหลือง และน้ำมันปาล์ม ซึ่งอาหารประเภทนี้จะให้ไขมันแก่ร่างกาย และสะสมพลังงานไว้ใต้ผิวหนังตามส่วนต่างๆของร่างกาย การกินอาหารห้าหมู่อย่างสม่ำเสมอ จะส่งผลให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เกิดการสะสมสารอาหารบางประเภทมากเกินไป ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆ อาหารห้าหมู่ให้ประโยชน์แตกต่างกัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อาหารหลักห้าหมู่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว เพื่อนๆต้องพยายามกินอาหารให้ครบห้าหมู่เหมือนน้องไข่เจียวนะคะ
น้องๆที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดติดตามได้ที่ปุ่มตรงนี้ และติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเรา กดกระดิ่งได้เลย ไม่พลาดแน่ๆ
ค่ะนักเรียนคะสุดท้ายแล้วนะคะ คุณครูก็จะสรุปเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ให้นักเรียนฟังนะคะ อาหารหลักห้าหมู่คืออาหารที่มีประโยชน์แก่ร่างกาย ช่วยให้การเจริญเติบโตประกอบไปด้วยสารอาหารห้าหมู่ดังนี้นะคะ หมู่ที่หนึ่งก็คือโปรตีน เนื้อสัตว์ ไข่ถั่วนมนะคะ หมู่ที่สองเขาเรียกว่าคาร์โบไฮเดรต อาหารก็คือข้าวแป้งเผือกมันนะคะส่วนหมู่ที่สามนะคะ เกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะ ก็ได้จากพืชและผักนั่นเองนะคะ หมู่ที่สี่วิตามินนะคะ ก็ได้จากผลไม้ต่างๆนะคะ ส่วนสุดท้ายหมู่ที่ห้าก็คือไขมัน ไขมัน ไขมันได้จากพืชและสัตว์นะคะ นี่คืออ่าสรุปบทเรียนเรื่องอาหารห้าหมู่ค่ะค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนอาหารหลักห้าหมู่มาแล้วนะคะ นักเรียนคงจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็คือคุณครูก็จะให้นักเรียนได้ทำกิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพอาหารแต่ละหมู่ลงในช่องนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ อาหารหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง หมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ หมู่ที่ห้านะคะ ให้ระบายสีวาดภาพมานะคะแล้วก็ส่ง ภาพถ่ายมาทางไลน์ประจำชั้นนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจสามารถโทรถามหรือไลน์มาถามคุณครูได้ คุณครูยินดีที่จะตอบให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษา เรื่องอาหารหลักห้าหมู่นะคะ คุณครูอ้อย คุณครูธนพรบุญประสิทธิ์ก็ขอจบการนำเสนอ ไว้เพียงเท่านี้ หากนักเรียนไม่เข้าใจ หรือมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะพูดคุยกับคุณครูอ้อยโดยการไลน์และโทรศัพท์ไปปรึกษา ได้นะคะ คุณครูยินดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ